สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วิจะ พามาเลือกมังคุดกันสไตล์ของพี่วินะคะ ว่ามังคุดตอนในช่วงนี้หน้ามังคุดนะคะ เราอยากทานมังคุดนะคะ ก็ วิธีการเลือกสไตล์ของพี่วินะคะ เราตรงหูเขานะคะ เรากดดูเบาๆค่ะ ถ้าเขานิ่มก็ถือว่าใช้ได้ตรงบริเวณนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยถ้านิ่มก็โอเคเราได้แล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเราอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยค่ะ มีข้างในลูกอะค่ะว่ามีกี่กลีบ เราสามารถรู้ได้เลยนะคะ จากการที่เราจะสังเกตตรงนี้ค่ะ บริเวณตรง เนี่ยค่ะ ตรงตูดเขานะว่า1 2 3 4 5 6 มี6ใช่ไหมคะ เราสามารถพิสูจน์ได้นะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวพิสูจน์กันนะคะว่ามี6กลีบอย่างที่บอกหรือเปล่านะ เราไม่ต้องผ่าแต่เราสามารถรู้ได้เลยทันทีว่าเนี่ยมี6กลีบข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันค่ะ มี6กลีบไหม แทนแทนแทน มี6ไหม โหพี่วิตัดไปครึ่งนึงแล้วนะคะ นี่1 2 3 4 5 6มี6นะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าเรากดตรงกลาง ถ้าเราซื้อนะคะ จากกดตรงกลางอะค่ะ ถ้าเราเลือกเราตรงหูเขาใช่ไหมคะ กดนิดนึงว่าเขานิ่มเราใช้ได้ แต่ถ้าเรากดตรงกลางแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไป คือน้ำยางที่จากเปลือกเขาอะค่ะเขา เข้าไปในเนื้อก็จะทำให้เนื้อไม่อร่อยนะคะดังนั้นเรากดเบาๆแต่ตรงนี้ก็พอนะคะ แต่อันนี้ลูกนี้ช้ำมาเพราะว่าซื้อมาจากตลาดน่าจะกดมาหลายคน <laughs> กดมาหลายคนเนาะ ตามนี้ แต่ถ้าตามที่เลือกนะคะ ก็ จากหูเขา จากบริเวณหูเขาอย่างนี้นะคะนี่เราก็กดตรงนี้แล้วก็เลือกได้เลย แล้วเราอยากจะรู้ว่าข้างในมีกี่กลีบ แล้วก็ สังเกตตรงบริเวณก้นของเขาเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ มี6กลีบใช่ไหมคะ นี่พิสูจน์กันเลยค่ะ มาค่ะ เนี่ยค่ะ6เลยใช่ไหมคะ แต่เนื่องด้วยไม่ได้เป็นมังคุดที่สดมาใหม่ๆใช่ไหมคะนี่อาจจะมีการเลือกแล้วก็กด เพื่อนๆคะเพื่อนๆคะถ้าเรากดนะคะตรงกลางเห็นไหมคะ เราจะมียางตรงกลางที่เขาซึมมาค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะถ้าเราปกติเราเลือกแล้วเราก็กดตรงกลางตรงกลางใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า ยางมังคุดนะคะเขาก็ซึมเข้าเนื้อแล้วก็ทำให้เนื้อไม่อร่อยค่ะ นะคะเคล็ดลับดีๆอย่างนี้นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วง หน้า มังคุดนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่วิด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ